อุปสรรคใหญ่ที่สำคัญสำหรับเขาคือเขาไม่รู้จักสปสช.คืออะไรเนอะต้อง
ประตูด่านแรกเลยนะ
เนอะวันนั้นประตูด่านแรกกระดุมเม็ดแรกเลยไม่รู้เลยว่าคืออะไร
เห็นว่าเป็นสปสช.แต่ไม่เข้าใจความหมาย
ค่ะ ใช่ไหมคะ อืม
Check Up สุขภาพสิทธิ์ PODCAST ไขข้อข้องใจเกี่ยวกับสิทธิการรักษาพยาบาลของคนพิการเพื่อให้เข้าถึงอย่างแท้จริง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Check Up สุขภาพสิทธิ์นะคะกับดิฉันปนัดดาประสิทธิเมกุลค่ะ
ค่ะและดิฉันค่ะดร.สุชยาเทียนแสงทองค่ะ
ค่ะถือว่ารายการ Check Up สุขภาพสิทธิ์ใน EP นี้เป็นตอนแรกแต่ก่อนที่เราจะไปร่วมพูดคุยกันถึงประเด็นที่สำคัญวันนี้เราให้แขกรับเชิญทั้งสองท่านซึ่งเป็นคนพิการทางด้านการได้ยินแนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ผมชายาปุ้มสวัยยานะครับ
คุณยา
ครับ ชื่อเล่นยาครับ ค่ะ ดิฉันอินทิราปุ้มสวัยค่ะ ชื่อเล่นฟ้าค่ะ
คุณฟ้า ซึ่งวันนี้เนี่ยก่อนที่เราจะมาจัดทำรายการในวันนี้เนี่ยมันก็มี pain point ที่สำคัญค่ะผอ.แอม
ค่ะ
นั่นก็คือในเรื่องของการข้อมูลในการเข้าถึงสิทธิ์หลักประกันสุขภาพของคนพิการทางด้านการมองเห็นและทางการได้ยินซึ่งก็เป็นโจทย์ที่สำคัญเลยค่ะสปสช.เนี่ยให้เราหาข้อมูลก่อนที่จะมาทำซีรีส์นี้เนี่ยเราก็ได้มีการลงพื้นที่ใช่ไหมคะจัดทำการวิจัยขึ้นมา
ใช่ ใช่ค่ะก็คือที่มาที่ไปเนาะทราบว่าสปสช.รู้แหละว่าประเด็นเรื่องของการเข้าถึงเรื่องของข้อมูลเรื่องของสุขภาพสำหรับกลุ่มคนพิการทางการมองเห็นและทางการได้ยินนะคะมันน้อยมากค่ะพี่อุ๋ยทีนี้จึงเป็นที่มาว่าเราก็เริ่มทำการเก็บข้อมูลสนทนากลุ่มหรือว่าโฟกัสกลุ่มนะคะกับ2กลุ่มความพิการเนาะทั้งทางการได้ยินและทางการมองเห็นสำหรับวันนี้เราก็จะคุยในกรณีของกลุ่มคนพิการทางการได้ยิน นะคะปรากฏว่าจากการเก็บข้อมูลของเราที่ไปพูดคุยอะค่ะเราพบว่าอุปสรรคใหญ่ที่สำคัญสำหรับเขาคือเขาไม่รู้จักสปสช.คืออะไรเนอะต้อง
ประตูด่านแรกเลยนะ
เนอะวันนั้นประตูด่านแรกกระดุมเม็ดแรกเลยไม่รู้เลยว่าคืออะไรแล้วเราต้องไปนั่งอธิบายด้วยเรื่องของสุขภาพเรื่องของโลโก้เริ่มแต่สัญลักษณ์ภาษามือคืออะไรทีนี้ถ้ากระดุมเม็ดแรกผิดอะค่ะ เรื่องของการเข้าถึงสิทธิข้อมูลต่างๆการรักษาพยาบาลทีนี้ยิ่งไม่เข้าใจใหญ่เลยแล้วก็ที่สำคัญถัดมาก็คือไม่รู้แล้วว่าข้อมูลที่มาที่ไปเนี่ยข้อมูลจริงหรือข้อมูลเท็จ แล้วถัดไปจากนั้นอีกก็คือเวลาไปรับการรักษาที่โรงพยาบาลก็เจออุปสรรคต่างๆนานาอีกอันนี้จึงเป็นที่มาที่ไปค่ะที่ได้เกิดการทำการเก็บข้อมูลเพื่อที่จะเอามาพัฒนาสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่มคนพิการในการได้ยินเนี่ยเขาสามารถเข้าถึงสื่อได้จะได้เป็นประโยชน์ในเรื่องของการรักษาสุขภาพของเขานะคะก็ต้องกลับมาถามค่ะวันนี้เรามี ทั้งสองท่านแขกรับเชิญที่ถือว่าเป็นกลุ่มตัวอย่างหนึ่งนะสำหรับคนพิการทางการได้ยินนะคะ
ซึ่งจริงๆอ่ะในส่วนของคนพิการที่เราทำมาโฟกัสกลุ่มมา2กลุ่มเนี่ย
ว่า ค่ะ
เราก็นึกว่ามีความคล้ายคลึงกันในเรื่องของการรับสื่อ
ค่ะ
แต่ปรากฏว่าผลการวิจัยเป็นไงคะ
ผลการวิจัยต่างกันมากค่ะจากการเก็บข้อมูลเนอะอย่างทางการมองเห็นเนี่ยเขามีเทคโนโลยีมีโปรแกรมเรื่องของการอ่านเสียงอันนี้ช่วยได้เลยแต่พอมาเรื่องของทางการได้ยินเนี่ย เทคโนโลยีมือถือไม่มีต้องใช้ล่ามภาษามืออย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็มาที่จุดเริ่มต้นเลยกระดุมเม็ดแรกที่พูดถึงเลยค่ะเรื่องของคำว่าสปสช.รู้ไหมว่าสปสช.หรือหลักประกันสุขภาพแห่งชาติคืออะไรวันนี้เรามีแขกรับเชิญอยู่กับเราแล้วทั้งสองท่านนะคะ
อ่า
ต้องขออนุญาตถามเลยแหละว่าเริ่มต้นคำถามแรกเลยรู้จักไหมคะสปสช.คืออะไร
อืม
สำหรับผมก็เห็นอยู่บ่อยๆนะครับทางทีวี คำว่าสปสช.ผมก็เห็นนะครับแต่ก็ไม่รู้ว่าลึกๆแล้วมันคืออะไร เป็นองค์กร เกี่ยวกับการรักษาพยาบาลหรือเปล่าหรืออะไรเนี่ยผมก็คือไม่ได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารคือเป็นการที่ผมไม่ได้รับรู้การได้ยินเลยครับผมก็ไม่ทราบข้อมูลเชิงลึกครับ
อืม
อย่างคนหูหนวกก็จะมองเห็นแค่ภาพโลโก้ว่าสิทธิ์บัตรทอง30 บาทหรืออะไรเงี้ยครับแต่ว่าไม่ได้ลึกแล้วก็ไม่ได้ละเอียดอะครับผมก็ไม่เข้าใจตรงนั้นครับค่ะก็เช่นกันค่ะดิฉันก็คล้ายๆกันอย่าง นโยบายหรือว่าการทำงานของสปสช.อย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ว่าก็รู้แค่ว่าเป็นการสิทธิรักษาพยาบาลอย่างหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีมีโครงการไม่ได้ทำโครงการไม่ได้มีล่ามคอยแปลให้ก็ข้อมูลก็จะตกหล่นเพราะว่าดิฉันไม่ได้ยินไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารทางการได้ยินเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เห็นเป็นภาพเนอะแต่ไม่เข้าใจความหมาย
เห็นเป็นภาพสัญลักษณ์อืม
เออเห็นว่าเป็นสปสช
ค่ะ
แต่ไม่เข้าใจความหมาย
ใช่ไหมคะ อืม
ไม่เข้าใจ ว่าสปสชคืออะไรแต่ว่าใช้สิทธิ์อะไรกัน
อืม ค่ะ ปัจจุบันใช้สิทธิ์รักษาพยาบาลอะไรกันคะ
ค่ะตอนนี้ก็ใช้สิทธิ์ของคนพิการอยู่นะคะก็เป็นโรงพยาบาลประจำที่ไปค่ะก็จริงๆเดิมทีก็มีสิทธิ์ประกันสังคมด้วยค่ะแต่ว่า ตอนนี้ก็ใช้เป็นสิทธิ์คนพิการแทนบางทีเคยเมื่อก่อนนะคะเคยตั้งครรภ์แล้วเคยตอนที่คลอดลูกอะค่ะ ก็ตอนนั้นก็คือ ปวดท้องแล้วก็ต้องไปโรงพยาบาลแบบด่วนๆเลยก็ใช้ตอนนั้นสิทธิ์ประกันสังคมค่ะ
ตอนนั้นคือทำงานอยู่ใช่ไหมคะก็เลยใช้สิทธิประกันสังคม
ใช่ค่ะทำงานอยู่ค่ะตอนนั้นค่ะ
อ่า
ก็ใช้สิทธิประกันสังคมนะคะตอนนั้นนะคะ
อ่า อืม
ก็ตอนนั้นโรงพยาบาลก็แจ้งว่าให้ย้ายเป็นสิทธิ์คนพิการแทนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
สปสช.ตอนนั้นคือไม่ทราบเลยว่าลึกๆแล้วเขาทำงานยังไงเกี่ยวกับสิทธิ์ยังไงอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือไม่ทราบค่ะ ขอต่อนิดนึงครับคือว่า อย่างอาจจะมีล่ามคอยอธิบายเรื่องสิทธิ์เนี่ยครับก็มันก็ไม่มีครับก็คือเหมือนแบบเฉพาะเรื่องเลยก็ไม่มีเวลาไปรักษาพยาบาลแต่ละที่ครับก็เหมือนคล้ายๆแบบลองผิดลองถูกไปแต่ไม่มีใครให้คำแนะนำที่ถูกต้องครับ
อืม เอ๊ะถามนิดนึงสิคะอะไรอย่างเขาก็จะมีคู่มือใช่ไหมคู่มือสปสช
ค่ะ แต่คู่มือเป็นตัวอักษร
คู่มือ30 บาทเป็นตัวหนังสือ
อืม
มีอุปสรรคปัญหาในการเข้าถึงเวลาอ่านอย่างนี้ไหมคะ
มีอุปสรรคปัญหาค่ะเพราะว่าคนหูหนวกจะอ่านไม่เข้าใจค่ะเป็นอุปสรรคค่ะตรงนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้น
อืม
ไม่ว่าจะเขียนในลักษณะไหนก็ทำให้ไม่สามารถที่จะเข้าถึงข้อมูลของสิทธิ์ต่างๆได้ใช่ไหมคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคนะคะแอม
ค่ะ
พอจริงๆงานในส่วนของสปสช.เขาก็จะมีเป็นเล่มเล็กๆเนอะหรือว่าอาจจะมีเป็นเล่มใหญ่ๆในการเป็นคู่มือสิทธิ์ต่างๆแต่จริงๆแล้วในส่วนของตัวหนังสือที่เขียนมาก็ไม่สามารถที่จะเข้าถึงคนพิการทางด้านการได้ยินได้
ใช่ ค่ะ แล้วคุณยาล่ะคะปัจจุบันเนี่ยใช้สิทธิ์อะไรเอ่ยในการรักษาพยาบาล
อ๋อเป็นสิทธิผู้พิการครับ
สิทธิ์บัตรทองคนพิการท 74เหมือนกันเนาะค่ะแล้วทราบเรื่องของสิทธิ์ไหมคะว่าไอ้บัตรทองคนพิการเนี่ยใช้ทำประโยชน์อะไรได้บ้าง
ต่อ 74
ผมมีบัตรผู้พิการใช่ไหมครับอย่างเวลาไปโรงพยาบาลเองครับอย่างสมมติผมจะไปทำฟัน ก็บอกว่าสิทธิ์บัตรทองหรือเปล่าแต่ผมก็ยังงงว่ามันเหมือนกันไหมคล้ายกันไหมครับก็ยังสับสนยังไม่ค่อยชัดเจนครับตรงนี้ครับ
อื ม อะไรอย่างนี้เรา ใครเป็นคนเลือกใช้สิทธิ์นางที่โรงพยาบาลหรือเราที่จะแบบรู้จริงๆอะว่าตกลงเราใช้สิทธิ์อะไรอยู่เนี่ย
ก็ผมอะครับเวลาไปโรงพยาบาลนะครับก็ ผมก็อยากจะใช้สิทธิ์ของผู้พิการเนี่ยแหละครับเพราะว่ารักษาฟรีครับตรวจสุขภาพฟรีครับ
อืม
อืม
มันก็คือสิทธิ์ท 74แต่เขาก็ยังเข้าใจว่ามันคือเรื่องของสิทธิ์
ของ ใช่ค่ะ
ของคนพิการอย่างเดียว
ใช่ ใช่ใช่แต่จริงๆคือเข้าใจว่าทั้งคุณยาและคุณฟ้าเนี่ยทราบว่าอันเนี้ยคือการใช้สิทธิ์บัตรจากความพิการแหละแต่ไม่รู้ครอบคลุมทั้งหมดว่าจริงๆแล้วสิทธิ์ในเรื่องของบัตรคนพิการเนี่ยรักษาอะไรได้บ้างได้ประโยชน์อะไรได้บ้างเนาะ
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันก่อนไหมคะว่าสิทธิ์หลักประกันสุขภาพคืออะไรแล้วสิทธิ์สำหรับคนพิการในหลักประกันสุขภาพจะมีอะไรบ้างไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญกันเลยค่ะ
ค่ะ บ้างค่ะ
ค่ะ สปสช.นะคะ ตัวย่อมาจากสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ เราเป็นองค์กรมหาชนนะคะ จัดตั้งขึ้นตามพรบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ พ.ศ. 2545 โดยมีบทบาทหน้าที่ในเรื่องของการ บริหารจัดการกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะคะ ในเรื่องของการสนับสนุนส่งเสริมให้มีการจัดระบบบริการสาธารณสุขสำหรับประชาชนไทยนะคะ ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมป้องกันสุขภาพ การรักษาโรคและก็การฟื้นฟูสมรรถภาพค่ะนิยามของสปสช.นะคะเพื่อนะคะคุ้มครองสิทธิให้ประชาชนนะคะเพื่อให้เข้าถึงระบบบริการสาธารณสุขตามความจำเป็นของภาวะเจ็บป่วยค่ะสิทธิบัตรทองนะคะหรือสิทธิหลักประกันสุขภาพนะคะเป็นสิทธิที่ประชาชนไทยทุกคนนะคะที่มีเลข13หลักแล้วก็ไม่มีสิทธิสวัสดิการอื่นใดที่รัฐจัดให้ก็คือไม่อยู่ในสวัสดิการของข้าราชการไม่อยู่ในสิทธิของประกันสังคมอันนี้ก็จะเป็นพวกที่มีสิทธิบัตรทองนะคะถามว่าท74คืออะไรนะคะเป็นการจัดกลุ่มสำหรับประชาชนกลุ่มเฉพาะท74นี่ก็จะเป็นกลุ่มสำหรับผู้พิการนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าเป็นกลุ่มเด็ก0-12 ปีเนี่ยเราก็จะใช้ท71การจัดกลุ่มอย่างเมื่อกี้ที่เรียนนะคะว่าท74สำหรับกลุ่มผู้พิการนะคะทั้งนี้เนี่ยการที่จะได้ท74นะคะส่วนหนึ่งเนี่ยต้องไปนะคะขึ้นทะเบียนผู้พิการกับพม.ก่อนถามว่าพอเป็นท74ในบัตรทองแล้วมีความแตกต่างอย่างไรอย่างที่เรียนนะคะว่าเป็นกลุ่มเฉพาะถ้างั้นท่านก็จะมีสิทธิ์ที่แตกต่างจากกลุ่มอื่นๆนะคะอย่างบัตรทองเนี่ยต้องไปรักษากับหน่วยบริการปฐมภูมิคือหน่วยบริการอันดับแรกที่ระบุในบัตรทองของเราแต่เมื่อเป็นท74สวัสดิการตรงนี้สิทธิพิเศษของท่านก็คือท่านสามารถเข้ารักษาที่หน่วยบริการที่เป็นของรัฐได้ทุกแห่งค่ะแล้วก็มีส่วนที่ไม่เสียค่าใช้จ่าย30 บาทนะคะอันนี้
ค่ะจากเมื่อสักครู่เนาะเราก็ได้รับทราบเรื่องของข้อมูลและว่าสิทธิประโยชน์ในการรักษาพยาบาลของบัตรทองคนพิการหรือท74เนี่ยมียังไงบ้างซึ่งจริงๆแล้วอะค่ะพี่อุ๋ยตรงกับการที่เราไปทำการเก็บข้อมูลโฟกัสกลุ่มมาเลยนะคะ
อ่าค่ะ
ว่าปัญหาใหญ่ๆเลยอุปสรรคเลยก็คือว่าการรับรู้การเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสำหรับกลุ่มคนพิการไม่ว่าจะเป็นทางการมองเห็นหรือทางการได้ยินเนี่ย
อืม อืม
อันนี้คือกุญแจอันดับแรกเลยนะคะอย่างเช่นวันนี้แขกรับเชิญที่อยู่กับเราเนี่ยในเรื่องของกลุ่มคนพิการทางการได้ยินเนี่ย
ใช่
เขาก็แลกเปลี่ยนเนาะในวงวันนั้นอะว่าเขาไม่รู้เลยเพราะปัญหาใหญ่เขาคือไม่มีล่ามภาษามือ
ซึ่งจริงๆต้องเมื่อกี้ที่เราคุยกันเนอะว่า
ค่ะ
ไม่ว่าจะมีคู่มือเป็นตัวหนังสือก็ตามแต่จริงๆมันเข้าไม่ถึงเขาเพราะว่าไม่ใช่ทุกๆคนที่จะสามารถอ่านหนังสือได้
ใช่ ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่คนพิการทางการได้ยินต้องการนั่นก็คือล่าม
เนาะ ใช่อยากให้แลกเปลี่ยนค่ะหรือว่าจะเป็นข้อเสนอแนะก็ได้ว่าเราจะทำอย่างไรเพื่อให้กลุ่มคนพิการทางการได้ยินเพื่อนๆของเราอีกทั้งประเทศเนี่ยสามารถที่จะรับรู้ข้อมูลสิทธิประโยชน์อย่างที่เราได้รู้ในวันนี้ยังไงได้บ้าง
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะทั่วประเทศนะคะทุกๆจังหวัด77จังหวัดเนี่ยค่ะอยากจะฝากให้ชมรมคนหูหนวกที่ทำโครงการอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับสปสช.นะคะก็คือสิทธิประโยชน์ต่างๆเกี่ยวกับการรักษาพยาบาลนะคะให้กับคนหูหนวกค่ะ ครับอย่างของผมอะครับ คู่มือครับคู่มือการใช้งานของหลักประกันสุขภาพนะครับก็คือผมอ่านเป็นภาษาที่เป็นตัวหนังสือเนี่ยผมอ่านไม่เข้าใจอยากจะให้เหมือนแนบ QR code เข้าไปให้แบบสแกนปุ๊บจะมีล่ามภาษามือคอยอธิบายเป็นภาษามือให้หูหนวกได้เข้าใจสิทธิ์ของตัวเองครับ ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากจะขอให้ทำเป็นบทบาทสมมุติหนังสั้นอย่างเงี้ยครับให้คนเลือกคนหูหนวกมาแสดงก็ได้ครับเวลาไปติดต่อรักษาพยาบาลในโรงพยาบาลนะครับ ใช้สิทธิ์บัตรทองเป็นยังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ ช่วยแนะนำให้ความรู้อย่างเงี้ยครับจะเข้าใจได้ชัดเจนมากเวลาคนหูหนวกมาดูเห็นการแสดงครับก็จะเชื่อมโยงแล้วก็จะดูให้เข้าใจแล้วก็ดูน่าสนใจมากขึ้นครับ
ก็เห็นขั้นตอนเนอะ
น่าสนใจเนาะใช่ใช่ค่ะอันนี้ก็ตรงกับที่เราไปทำโฟกัสกลุ่มนะคะซึ่งเขาก็บอกว่าข้อมูลข่าวสารในสิ่งที่เขาอยากได้เนี่ยเป็นบทบาทสมมุติเป็นภาพอันนี้คือสิ่งสำคัญเลยเพราะตัวอักษรเนี่ยบางทีเนี่ยการอ่านการเข้าใจเนี่ยยากมากเป็นภาพแล้วก็เป็นภาษามือซึ่งภาษามือก็ต้องมีที่ถูกต้องด้วยใช่ไหมคะเช่นจอขนาดภาพของภาษามือ
สมมุติว่ามีล่ามใช่ไหมคะ อย่างอยากจะให้เพิ่มความใหญ่ของจอครับค่ะให้ชัดเจนให้เห็นมือได้ชัดเจนมีความกว้างความยาวพอดีทำให้แบบมือไม่ตกแล้วก็ไม่ต้องเพ่งอะครับสามารถดูได้เลยอย่างเงี้ยครับอย่างคนผู้สูงอายุหรือว่าวัยรุ่นก็สามารถดูได้ครับ
ก็ตรงกับสิ่งที่เราวิจัยมาในเรื่องของขนาดของล่าม
ตรงอีกใช่ ค่ะ
ปัจจุบันเนี่ยล่ามอาจจะมีเศษส่วนที่แบบเล็กมากไม่แน่ใจว่าอย่างที่ปัจจุบันที่เห็นเนี่ยตัวเล็กๆนั่นน่ะเราสื่อสารหรือว่าเราเห็นยังไง
เป็นยังไงคะ
ก็ถ้าอยู่ไกลๆอะค่ะก็น่าจะยากยิ่งเป็นผู้สูงอายุค่ะก็คือต้องเข้าไปดูใกล้ๆเลยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าจะมองไม่เห็นอยากจะให้ขยายจอให้ใหญ่ขึ้นกว่านี้ค่ะ จะได้ไม่ต้องไปยืนใกล้ๆแล้วเพ่งอะค่ะก็คือสามารถเดินผ่านแล้วมองแล้วก็เห็นเลยค่ะ
อันนี้ก็คืออีกหนึ่งเหตุผลเนอะที่เราถามแม้กระทั่งในเรื่องของจอล่ามกับกลุ่มวิจัยว่าอยากได้ไซส์ไหน
ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่จะตรงกับเขาในการที่จะข้อมูลนั้นอะ ถึงเขาได้อย่างทั้งหมด
อันนี้เป็นการยืนยันที่ชัดเจนเลยค่ะว่าการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารสำหรับกลุ่มคนพิการในการได้ยินเนี่ยเขาต้องการอย่างไรเพื่อที่จะทำให้เขาเนี่ยเข้าถึงได้เนาะ
ได้อย่างครบถ้วน
แล้วก็จะส่งผลมาที่ประโยชน์ของตัวพวกเขาเองนั่นแหละในเรื่องของการรักษาสุขภาพนะคะ
ใช่ ใช่ ซึ่งอย่างตอนต้นที่เราพูดไปเนี่ยทำไมเราถึงเลือกกลุ่มนี้เพราะจริงๆในส่วนของคนพิการทางด้านสายตาที่เราทำข้อมูลมาเนี่ยเขาสามารถไปหาในช่องทางอื่นๆได้มากกว่ากลุ่มนี้ใช่ไหมคะอย่างเช่นในส่วนของการใช้ AI ในส่วนของการ
โทร
โทรศัพท์สายด่วนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นซีรีส์เป็น
ค่ะ
EP แรกที่เราทำเพื่อที่จะให้เห็นความยากลำบากในการเข้าถึงสิทธิหลักประกันสุขภาพของคนพิการทางด้านการได้ยิน
ค่ะเนาะจึงเป็นที่มาที่เดี๋ยวต้องฝากติดตามตอนต่อๆไปในเรื่องของที่เราจะทำในรายการนี้กันนะคะวันนี้ก็ถือ่ว่าเราได้รับประโยชน์อย่างมากเนอะจากทั้งคุณยาแล้วก็คุณฟ้า
ใช ค่ะ
นะคะก็ฝากติดตามรายการ Check Up สุขภาพสิทธิ์กับสปสช.ในตอนต่อๆไปด้วยนะคะ
ค่ะสำหรับวันนี้พวกเราลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะโทรสายด่วนสปสช1330หรือสอบถามผ่านไลน์สปสชค่ะเพียงแค่แอดไลน์สปสชนะคะแล้วพิมพ์ค้นหาไลน์ ID @nhso ค่ะ